โรงเรียนบ้านหนองไผ่ล้อม ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งหนึ่งหก หมู่ แปด ตำบลบ่อทอง อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ปราจีนบุรีเขต สอง มีเนื้อที่ สิบ ไร่ หนึ่ง งาน ห้าสิบสอง ตารางวา เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีอาคารเรียนรวมสองหลัง อาคารอเนกประสงค์หนึ่งหลัง ห้องน้ำหนึ่งหลัง และอาคารประกอบสองหลัง ปัจจุบันปีการศึกษาสองพันห้า
ปัจจุบันปีการสองพันห้าร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบเจ็ด เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีผู้บริหารรักษาการแทน หนึ่ง คน มีข้าราชการครู สี่ คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการเรียนร่วม หนึ่ง คน ครูธุรการ หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน โรงเรียนบ้านหนองไผ่ล้อม ได้ดำเนินงานการนำนวัตกรรมการจัดการศึกษา หรือวิธีการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก ในการดำเนินกิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพ เพื่อพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ด้วยหนองไผ่ล้อมโมเดล เนื่องจากชุมชนบ้านหนองไผ่ล้อม ได้ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก เช่น ทำนา เลี้ยงสัตว์ เลี้ยงไก่ไข่ เลี้ยงเป็ดไล่ทุ่ง ทางโรงเรียนจึงเล็งเห็นถึงความสำคัญในการส่งเสริมทักษะอาชีพ จึงได้จัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพให้กับนักเรียน เพื่อนำความรู้และทักษะไปขยายผลและเผยแพร่ในชุมชน และสามารถนำไปสร้างอาชีพเสริมได้ โรงเรียนบ้านหนองไผ่ล้อม มีขั้นตอนการวางแผนการดำเนินงาน ได้ศึกษาค้นคว้าข้อมูล โดยออกแบบการดำเนินงานในรูปแบบของหนองไผ่ล้อมโมเดล เน้นทักษะการลงมือปฏิบัติที่เน้นผู้เรียนได้ปฏิบัติจริง และให้ผู้เรียนเป็นส่วนสำคัญที่สุดของกิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพ ขั้นตอนการปฏิบัติงานตามแผน เป็นขั้นตอนที่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกส่วน ต้องลงมือปฏิบัติตามแผนงานที่วางไว้อย่างเป็นระบบเป็นขั้นตอน โดยส่งเสริมกระบวนการพัฒนาคุณภาพ ให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ ที่โรงเรียนได้กำหนดขึ้นตามแนวทางการดำเนินกิจกรรมที่วางไว้ โดยบูรณาการสอดแทรกและปลูกฝังทักษะอาชีพ เช่น การทำไข่เค็มใบเตย การปลูกผัก การทำน้ำสมุนไพร รวมทั้งกิจกรรมต่างๆในโรงเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียนอย่างหลากหลาย ให้เป็นผู้มีความรู้และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ขั้นตอนการตรวจสอบผลที่เกิดขึ้นจากการลงมือปฏิบัติงาน รวมทั้งกระบวนการในการแก้ปัญหา ติดตามผล ประเมินผล รวมทั้งฟังเสียงสะท้อนจากนักเรียน ผู้ปกครอง และคนในชุมชน เมื่อเสร็จสิ้นการปฏิบัติกิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพ สามารถนำไปสร้างรายได้และประกอบเป็นอาชีพเสริมได้ ผลสำเร็จในการดำเนินกิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพ เพื่อพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ กระบวนการในการประกอบอาชีพเสริม และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ขั้นตอนการปรับปรุงผลการดำเนินงาน โรงเรียนบ้านหนองไผ่ล้อม เริ่มจากการนำผลจากการตรวจสอบมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ วิเคราะห์ อภิปรายผล สรุปประเมินผล และปรับประยุกต์กิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพ เพื่อคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ให้สอดคล้องกับรูปแบบที่ได้วางแผนไว้ เพื่อสามารถแก้ไขปัญหา มีความยืดหยุ่นในการปฏิบัติกิจกรรมต่อความต้องการของผู้เรียนและคนในชุมชน โรงเรียนบ้านหนองไผ่ล้อม ได้มีการเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ โดยการนำผลิตภัณฑ์และผลิตผลไปจัดนิทรรศการ และให้ความรู้กระบวนการผลิตในงานส่งเสริมทักษะอาชีพและงานวิชาการ ในระดับโรงเรียนเขตคุณภาพการศึกษา และเขตพื้นที่การศึกษา